อย่าเพิ่งซื้อไฟคาดหัวแบรนด์อื่นครับผมมาดูคลิปนี้ก่อนนะครับ นี่คือการ พี โอ วี รีวิวไฟคาดหัวแบรนด์ iwachi ราคาเพียงแค่ สามร้อย กว่าบาทนะครับ มีทั้งแสงสี warm แบบนี้ แล้วก็แสงสีขาว สามารถยิงลำแสงได้ไกลถึง หนึ่งพัน เมตร หรือ หนึ่ง กิโล และยังสามารถขยายแสงได้กว้างแบบนี้ตามต้องการนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สวนยางพาราของคุณลุงขนาด สิบ ไร่ สวนยางที่ว่ามืดๆ เจอไฟฉายดวงนี้ไปสว่างทั้งสวนนะครับผมกรีดยางไปไร่ไปนาไปสวนแนะนำเลยครับผมตัวเดียวเอาอยู่นะครับส่องไกลกระจายกว้างแล้วตัวนี้ให้แบตเตอรี่มาถึง หกพัน มิลลิแอมป์สามารถเปิดได้ สาม โหมดนะครับผม หนึ่ง เลยสว่างเข้มแบบนี้ สอง สว่างปานกลาง สาม สว่างน้อย และ สี่ ไฟฉุกเฉินนะครับ ใช้งานได้ แปดถึงสามสิบ ชั่วโมง และยังสามารถใช้งานตากฝนได้ด้วย บ้านไหนต้องการไฟฉายเข้มๆส่องไกลๆเอาไว้ติดบ้านติดสวนนะครับผมแนะนำเลยฮะตัวนี้ไม่ผิดหวังครับ ราคาเพียงแค่ สามร้อย กว่าบาท สนใจไปใช้งานจิ้มตะกร้าได้เลยครับผม